สวัสดีครับ วันนี้นะครับจำฮอนมี นะครับ DC-60 Plus ปี ห้าสาม นะครับ เล่มทะเบียนพร้อม เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาชมสภาพรอบๆคันกันก่อนนะครับ คันนี้เป็น DC-60 ปี ห้าสาม นะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน คันนี้เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ แห้งๆ เครื่องนิ่มไม่เคยแกะนะครับ รถได้มาก็ตอนนี้ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ นะครับ ชุดประเก็นฝาเดิมนะครับ ฝาไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ บอดี้ตู้ต่างๆนะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีร้าว ทรงดีครับ ทรงดี แห้งๆนะครับ เดี๋ยวจะลองระบบให้ดูนะครับ ตะแกรงนวดนะครับ สี่ชิ้นหนาอยู่เลยครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ นิ้วนวดก็ยังหนาอยู่นะครับ ยังยาวอยู่ กันสึกฝาตู้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ คอทางเข้าก็ยังไม่ทะลุนะครับ ชุดตะแกรงเดิมนะครับ สมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ขาคันโยกท้ายตะแกรง นะครับ สังเกตได้นะครับ ไม่มีร้าว ไม่มีดาม ชุดขา นะครับ เนี่ยครับ ชุดรางใต้ก็ยังไม่ผุนะครับ ยังเต็มอยู่นะครับ ชุดรางพื้นราง ปกติจะบางทะลุกันนะครับ คันนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่นะครับ แผงข้างยังไม่แตกนะครับ เฟืองขับ นะครับยังดีนะครับสกีสี่ตัวยังสวยนะครับ เฟรมไม่มีแตกหักร้าวนะครับ เกียร์ปั๊ม แห้งๆเลยครับ ใต้คอ สวยอยู่นะครับทรงสวยกล่องคอไม่มีบิดนะครับ ไม่มีบิด นะครับ ก็จะมีแผลตัวนี้เป็นปกติธรรมชาติของรุ่นนี้นะครับ ชุดปากก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ ราวนิ้วโน้ม นะครับ อันนี้เจ้าของหยอดน้ำมัน ตลอดจะไม่ค่อยชำรุดเสียหายนะครับ จุดนี้ ปากเลด นะครับ คอเลดโซ่ลำเลียงก็ยังดีอยู่นะครับ ใบมีดยังใหม่อยู่นะครับสภาพใช้งานได้เลยเดี๋ยวมาลองระบบให้ดูนะครับ เครื่องนิ่มครับ ชุดหน้าก็โอเคเลยนะครับ ปั๊มค่อนข้างเงียบเลยนะครับคันนี้ ปั๊มแรงครับ เดี๋ยวลองเดินเลี้ยว เดินเดินเลี้ยว ฟังเสียงปั๊มดูนะครับนิ่มเงียบนะครับ ช่วงล่าง ระบบเลี้ยวนิ่มดีครับ ซ้ายขวา ไม่มีกระตุกนะครับ คันนี้นะครับ จะมาฮ้อนขายตามสภาพนะครับ ก่อนบิ้ว จอดนู่นกัน นะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เนื้อตัวสวยแห้งเดิมเลยนะครับ เอ่อราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ดูสินค้าได้ที่เลี่ยงเมืองสุรินทร์นะครับ กิโลเมตรที่ห้านะครับสายสุรินทร์จอมพระ นะครับ หรือโทรสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า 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 นะครับ จำฮ้อนยินดีรับสายครับ สวัสดีครับ